สวัสดีจ้า วันนี้มากินตำบักแตงกับปลาทูกันจ้า กินไปนำเม้ามอยไปนำเนาะเพื่อนๆ ทำคลิปแบบไหนถึงจะปังปุริเย่ ถามแน่ เขาเจ้าถามว่าปังปุริเย่ว่าหยัง มันก็ยังพลุแตกล่ะจ้ะ คำว่าปังปุริเย่ พลุแตก ดัง โด่งดัง ตอนเฮาเฮ็ดเรีลมาใหม่ๆ เนาะ เฮาก็อยากได้ผู้ติดตาม อยากผ่านเรีล อยากผ่านสตรีม เฮ็ดจั่งใดจั่งจะผ่านจุดนั้น พอผ่านแล้ว พื้นฐานมาแบบ กินข้าวบ่ได้กินข้าวโดยตรง เทิงเต้นเทิงรำ ถ่ายสมปิรวมมิตรมา เขาบอกว่า ถ่ายสมปิรวมมิตรมา เวลานำส่ง AI ก็จะนำส่ง คนนั้นชอบคนนี้ คนนี้ชอบคนน้อย ก็จะบ่ได้ส่งตามกลุ่มเป้าหมายโดยตรง มาแบบสะเปะสะปะ พอเฮาผ่านมาแล้ว ยอดเงินก็ขึ้นตะมุตะมิ <laughs> เพราะว่าเฮาเฮ็ดสะเปะสะปะ เฮาเฮ็ดแบบเสี่ยงดวง วัดดวงเอา ทำหลายๆ คลิปแล้วก็โปรยออกไป โปรยออกไป เพราะว่าไม่รู้ว่าคลิปไหนมันจะปังปุริเย่ พอผ่านมาแล้วก็มาคิดอีก ถอนเงินบ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดคลิปพื้นฐานสะเปะสะปะมาแล้ว หลักยอดวิวในการเฮ็ดกะหลักสิบหลักร้อย ตะมุตะมิ เหมือนเฮาเฮ็ดสะเปะสะปะนั่นล่ะ แล้วจะเฮ็ดยามใดมันจั่งจะปังปุริเย่ เขาบอกว่าต้องให้คนที่มาดูเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากเรามั่ง ถ้าบ่สอนก็ต้องบอกประสบการณ์ว่าเฮ็ดจั่งใดเจ้าของผ่านจุดนั้นมา ข้อยก็จะบอกเด้อว่าที่ข้อยผ่านมาได้ เทิงเรีลเทิงสตรีม ข้อยเฮ็ดหลากหลาย เฮ็ดแบบสะเปะสะปะเลยจ้ะ ลงคลิปหลายๆ ก็ผ่านมาได้ แต่ว่าเวลาเงินจะถอนนี่ ข้อยยังบอกบ่ได้เด้อ เพราะว่าข้อยเฮ็ดสะเปะสะปะ เฮ็ดสะเปะสะปะจ้ะ ผ่านแน่นอน 100% ถ่ายไปโลด แต่ว่าใช้ความอดทนนิดนึง เดี๋ยวมันก็ผ่านเอง อย่าท้อ ใจต้องสู้แค่นั้นแหละ มื้อนี้มาเว้าเรื่องการเฮ็ดคลิปสะเปะสะปะจ้ะ